สวัสดีครับเรสสายดีมิวสิคครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะ วันนี้ก็ทั้งวันเลยไม่ได้ลงของให้นะ <laughs> พอดีว่าเพิ่งกลับมาจากงานโรงเรียนของลูกนะครับผมกลับมาก็ค่ำเลย ตัวต่อไปนะครับผม fg351 Japan ใครอยากได้วินเทจ Japan สวยๆเสียงดีๆเอาไว้เล่น ก็ตัวนี้ก็ไม่อายใครเหมือนกันนะครับ <coughs> ขึ้นสายเบอร์ 11 ให้นะ ตัวนี้ <coughs> กีตาร์พวกนี้เหมาะกับสายเบอร์ 11 ยิ่งหาพวกสาย Elixir พวก D'Addario พวก Martin เอามาใช้ด้วยนะ เสียงดีมากนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็น หากีตาร์ดีๆสักตัวเอาไปเที่ยวเอาไปแคมปิ้งนะครับผมช่วงนี้อากาศดีมากเริ่มเย็นแล้วนะครับผมอากาศ ช่วงหน้าหนาวเล่นกีตาร์กินเหล้า สนุกมาก <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งเสียงแป๊บหนึ่งพอดีว่ากีตาร์มันเพิ่งจะขึ้นสายนะครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค FG 351นะครับผมก็ ขายได้ไปก็คุ้มสภาพนี้นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรมากนะครับผมสภาพก็ถือว่าโอเคถือว่าสภาพดีนะครับผมสภาพสวยเลยอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูสภาพ ทัชชิ่งต่ำไป จริงๆมันต้องยกให้มันอยู่ประมาณ 2.225 กำลังดีตัวนี้น่าจะ 2.2 ผมเล่นคือผมเป็นคนเล่นทัชชิ่งสูงไม่เชิงว่าสูงหรอกเอาจริงๆ 2.5 มันก็ไม่ได้สูงหรอก ผมเป็นคนเล่นทัชชิ่งที่อยู่ประมาณ 2.5 2.7 ประมาณเนี้ยสองอย่างนี้แหละแต่อันนี้ผมแต่งไว้น่าจะต่ำไปเดี๋ยวผมก่อนส่งเดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้มันห่างเสียงมันยาวกว่านี้อีก โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยดีกว่าอ่ะลูกค้าลองดูไปด้วยนะครับผมอาจจะลูกค้าสังเกตตามคลิปไปด้วยแล้วก็สังเกตตามรูปภาพไปด้วยว่ามีริ้วรอยอะไรตรงไหนบางทีผมอาจจะไม่เห็นอาจจะพลาดลูกค้าก็ลองสังเกตดูด้วยแล้วกันนะครับผม หัวสวยเลยนะครับตามนี้เลยอาจจะเป็นพวกเล็กๆน้อยๆตรงนี้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมาก ใบดิ้งรอบหัวไม่มีหลุดลอกนะครับผมขอบตรงมุมก็อาจจะมีบ้าง กีตาร์หลายสิบปีนักรบย่อมมีบาดแผลลูกบิดนะครับผมเดิมๆของมันเลยนะครับ Yamaha Japan คอเป็นไม้มะฮอกเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม ไม่ค่อยมีริ้วรอยตัวนี้คอสวยนะครับผม โอเค ผมเป็นคนตรงๆนะเวลาขายของผมจะมีตำหนิตรงไหนผมจะชี้ทุกจุดนะครับผม ลูกค้าก็ลองดูไปด้วยนะครับผมข้างหลังนี่ลายไม้สวยมากเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่ะดูแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่า ตามนี้เลยนะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับผม สภาพดีตัวนี้สภาพดีไม่มีริ้วรอยเลยด้านขอบข้างมันจะมีตำหนิตรงนี้นี่เนี่ยตำหนิตรงนี้เล็กน้อยเห็นไหม แค่นี้เองนะครับผม เนี่ยแค่นี้เอง นอกนั้นสวยหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ 6,300 ค่าส่งโอนเต็ม180 บาทเก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางเหมือนเดิมเลยมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านเจอในเพจในเฟซในกลุ่มทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามา พร้อมปิด add ไลน์เข้ามาปิดเลยดีกว่าง่ายๆเพราะว่ารายละเอียดผมอธิบายลงให้ในคลิปหมดแล้วนะครับผมอ่ะโอเคก็351ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมตัวนี้รองท็อปนะ351โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ